ก็เป็นที่ทำงานเก่าเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับ ที่นี่นิคมอุตสาหกรรมบางกะดี สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาชมที่ทำงานเก่าครับนิคมอุตสาหกรรมบางกะดี เพราะว่า ตั้งแต่ออกจากที่นี่ไปก็ประมาณ30 ปีแล้วก็เลยไม่รู้ว่าความเคลื่อนไหวด้านในนิคมนี่เป็นยังไง เดี๋ยวพาเข้ามาชมนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีที่หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินแต่ชื่ออย่างเช่น นิคมอุตสาหกรรม นวนครอย่างนี้ครับจาก ถ้าใครไม่มีโอกาสก็จะไม่รู้ว่าด้านในนิคมนี้มันเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ อันนี้ทางเข้านิคมแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ใกล้ๆปทุมธานี เมืองปทุมธานี ชื่อว่านิคมอุตสาหกรรมบางกะดี จะพาไปตะเวนดูรอบๆครับ อ๋อซ้ายมือนี้โซนี่ยังมีอยู่ เพราะว่าแต่ก่อนโซนี่นี่เขาดังเราก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนมือเป็นยี่ห้ออะไรแล้ว นะครับ ยังเป็นยี่ห้อโซนี่อยู่ สมัยนั้น โซนี่ดัง ทีวี ที่โฆษณาที่มีปลาหมึก แล้วก็เครื่องเสียง ด้านนี้เป็นโซนี่นะครับ โอ้โรงงานใหญ่เหมือนกันครับ ใหญ่ใหญ่มาก พื้นที่กว้างขวางไม่รู้ว่าถ้าเทียบสนามบอลจะได้กี่สนามใหญ่กว้างมาก เซเว่นก็มีแต่ก่อนไม่มีเซเว่นนะครับ ในนี้มีแต่นิคมโรงงานอย่างเดียวนะครับ มีเซเว่นมาเปิดในนิคมแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานของนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีนะครับ สำนักงานของนิคม เทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร มหาลัยธรรมศาสตร์ ขวามือนี้ก็เป็น อะไรเนี่ย แต่ก่อนเป็นโอโซนี่เยอะมากนะครับด้านมาด้านนี้ก็เป็นโซนี่อีก แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นทอมสัน เพราะว่าสมัยก่อนนี้มีทีวียี่ห้อทอมสัน แต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฟิลิป JVC แต่ก่อน ฝั่งขวานี้เป็นอะไรเนี่ย สตาเก้ สตาเก้เหรอ อ๋อโรงงานคอมพิวเตอร์ SVI นะครับ อันนี้ SVI ตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่ในนิคมอยู่นะครับเป็นพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมบางกะดี ก็จะลึกยาวเข้าไปจนถึงคลองประปา โรงงานก็เปลี่ยนชื่อไปหมด นะครับไม่มีชื่อเดิมแล้วเทค บริษัทอื่นก็มาเทคไปหมดแล้ว ขวามือนี้เป็น SG SVI ตรงนี้ก็มีอีก SVI นี้มีหลายโรง เนี่ยครับอันนี้แต่ก่อนนี้เป็นโตชิบ้านะครับ โตชิบ้าเปลี่ยนมาเป็น SVI แต่ก่อนเคยทำอยู่ที่นี่ SVI แต่ว่า เป็นโตชิบ้าไทยแลนด์ อันนี้เป็นอนุสรณ์ของ คุณหญิงอะไรไม่รู้ลืมชื่อแล้ว คนที่นำ โตชิบ้าเข้ามาอยู่ในนี้ ท่านผู้หญิงนิรมนนะครับนิรมนสุริยสัตย์ ประธานคนแรกของโตชิบ้าที่นำ บริษัทต่างๆในญี่ปุ่นที่เข้ามาเปิดในนิคมบางกะดี อันนี้เป็นโตชิบ้าแคเรียที่ผลิตแอร์แคเรีย เพราะว่าเจ้าแรกที่เข้ามาในนี้เลยจะมีโตชิบ้าโทรทัศน์ ทีวีตู้เย็นแต่ละโรง แต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปก็จะมีบริษัทอื่นมาเทคโอเวอร์ ก็จะเปลี่ยนชื่อบริษัทอื่นไป นะครับที่เห็นรถตู้คอนเทนเนอร์นี่คือขนสินค้านะครับไปส่งท่าเรือ อันนี้จะเป็นคอนเทนเนอร์ไปส่งท่าเรือหมดเลย แหลมฉบัง คลองเตยลาดกระบัง บ่อนี้ก็จะปลานิลเยอะครับบ่อนี้แต่ก่อนนี้เคยมาตกปลาที่นี่ปลานิลเยอะมาก บริษัทเออร์โก้เฮลแคร์ เออร์โก้เฮลแคร์ มหานครธนพันธ์ โรงงานก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับนิคมอุตสาหกรรมไม่ได้ใหญ่มากเหมือนนวนคร อันนี้บริษัทอาร์คคอร์ปอเรชั่น นะครับด้านในนี้ก็จะทะลุมาถึงทางด่วนใต้คลองเลียบบนคลองประปานะครับ ที่เห็นรถวิ่งอยู่ข้างบน อันนี้บริษัทซาวา อะไรเนี่ยซาวา โตชิบ้าโลจิสติกอ๋ออันนี้เป็นโตชิบ้าขนส่งนะครับก็จะคอนเทนเนอร์แบบเยอะมาก โลจิสติก ถนนนี้คืออ้อมเป็นวงกลมในนิคมนะครับ ในนิคมอุตสาหกรรมบางกะดี ประตู3อันนี้เป็นบริษัทริเก้นนะครับริเก้นไทยแลนด์ ริเก้นไทยแลนด์ ช่วงนี้หน้าร้อนครับแอร์ขายดีโตชิบ้าแคเรีย รถส่งวัสดุยาวเหยียดรถติดเลย อันนี้เป็นโรงจอดรถ ของโตชิบ้า โตชิบ้า TLCT แสดงว่า SVI นี้มาเซ้งต่อนี้ SVI ไปรอด โตชิบ้าไปไม่รอด ซ้ายมือ แต่ก่อนตรงนี้ผลิตทีวีให้แต่ละยี่ห้อ เอาไปแปะยี่ห้อเอาเองประมาณนั้น ตอนนี้ก็เป็นบริเวณยังเป็นบริเวณด้านในนิคมอุตสาหกรรมอยู่นะครับ ก็กว้างแต่ก็ไม่กว้างเท่านวนคร จะเล็กกว่า อันนี้บริษัท ชินพูน ชื่อบริษัทแปลกๆ อันนี้อาซาฮีอินเทคไทยแลนด์ อาซาฮี บริษัทอาซาฮี อาซาฮีอินเทคมีสองฝั่งนะครับ ซ้ายกับขวา อาซาฮีนี่มีหลายโรงมากซ้ายขวา แล้วก็เป็น SVI ก็มีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อนะครับตอนนี้ ที่ใหญ่ๆก็มี SVI แล้วก็อาซาฮี แล้วก็โตชิบ้าอยู่ด้านใน สมัยก่อนเมื่อ30ปีที่แล้วจะ แถวนี้จะเป็น โรงงานผลิตทีวีหมดเลย ตอนนั้นซัมซุงยังไม่มาตีตลาด พอซัมซุงเข้ามาตีตลาดยี่ห้ออื่นก็เจ๊งหมด แต่ทุกวันนี้คนไม่ค่อยดูทีวีแล้วจะส่วนมากก็จะเป็นมือถือ ก็ว่า มาแข่งกันที่มือถือแต่ละยี่ห้อ แต่ก่อนแข่งกันที่ผลิตทีวี ขวามือนี้ยังเป็นบริษัทอาซาฮีอยู่แล้วครับ หลายโรงมากเลยอาซาฮี ส่วนข้างหน้านี้ก็เป็นโซนี่ ซ้ายมือนี้ก็เป็นโซนี่นะครับโซนี่ดีไวท์ไทยแลนด์ ก็เลี้ยวขวาก็เป็นทางออกแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ คลิปนี้ที่มาถ่ายในอุตสาหกรรมบางกะดีให้ได้ชมกันครับผม